สลอน
จะ
หมู่ผ้ามอนของเพิงซ่อนใส่
ย้อน
ดอกพิกุล
เจ๊
เจ๊หนูไม่เอา
เจ๊คุยกับใครเจ๊
เจ๊หนูไม่เอาอารมณ์สุนทรีเหลือเกินร้อนขนาดนี้
เฮาบ่ได้คุยกับไผเฮาห้องเพลงละก้า
ต้นไม้เจ๊จะตายตรงมันกานั่นแหละ
อากาศร้อนอย่างนี้เนี่ยนะจ๊ะ ถ้าหากว่าอากาศร้อนแป๊กแป๊กแป๊กเดี๋ยวมันก็ยิ่งกระเจิง ไม่มีตัวช่วยเนี่ยปลูกต้นไม้อย่างนี้เลย แล้วก็นั่งคุยกับเขาเห็นสีเขียวสดชื่นไหม
หนูว่าเจ๊ไม่ต้องปลูกหรอกเดี๋ยวหนูพาพี่ไปดีกว่า
ไปไหนลูก
พาไปที่ตลาดต้นไม้ค่ะ Garden Center แถวแถวบางใหญ่นนทบุรีนี่เอง ที่นั่นเนี่ยไม่ได้มีแค่สวนกระถางจิ๋วแบบนี้นะคะ สวนป่าใหญ่ๆเจ๊มันมีเหมือนกัน
นี่มันแก้วกาแฟว่ะแก
น้องมีแล้วอันหนึ่งเท่มาก ตามไปตามไปตามไปค่ะ
ก่อนจะไปดูต้นไม้ในกระถางสวยๆ แบบจัดเต็มนะครับหมวยเล็กจะพาไปดูแหล่งขายต้นไม้กันก่อนนะครับเหมาะกับซัมเมอร์นี้มากๆเลยนะเดี๋ยวให้ยายหมวยเล็กเนี่ยพาไปชมกันดีกว่านะครับ ไหนนะอยู่ตรงไหนเอ่ย
วันนี้ค่ะพาคุณผู้ชมมาที่นี่เลย Garden Center นะคะ อยากจะมาช้อปปิ้งซื้อของแต่งบ้านต้นไม้เฟอร์นิเจอร์ของแต่งบ้านทั้งหมดมาได้เลยนะคะ อยู่เส้นถนนกาญจนาภิเษกแถวแถวบางใหญ่นะคะ ที่จอดรถสะดวกมากคือคุณขับเข้ามาปุ๊บ ค่อยๆขับรถดูไปเรื่อยๆร้านไหนชอบร้านไหนชอบชอบปุ๊บจอดรถหน้าร้านได้เลยนะคะ
การ์เด้นเซ็นเตอร์จะอยู่ถนนกาญจนาภิเษกตัดกับรัตนาธิเบศรนะครับพอเลี้ยวซ้ายปุ๊บก็ให้สังเกตป้ายใหญ่ ๆ เอาไว้ถึงเลยนะฮะมาที่นี่คุณก็จะได้เห็นทั้งต้นไม้ใบไม้มากมาย ไม้ดอกทั้งไทยและก็เทศเดียวมีหมดเลยแหละครับ
โอ้โหร้านนี้ดอกไม้เด่นมาแต่ไกลค่ะดูสี เจ้าของร้านก็เด่นนะคะ นี่เลย ไม่น่าเชื่อว่าขายดอกไม้นะเข้มมาเลยดูดูดูขายดอกไม้ค่ะ
ครับผม
อันนี้เป็นต้นอะไรคะชอบ
พวงครามออสเตรเลียครับ
เราเคยได้ยินของไทยนะ มีต้นพวงครามแบบเดียวกันเลยปะคะ
แบบเดียวกันทุกอย่างแหละครับ แต่ว่าการเลี้ยงของออสเตรเลียจะง่ายกว่าครับ ของไทยมันจะออกดอกปีละครั้งนะครับ ของไทยมันจะออกดอกน้อยดอกมันจะเล็กกว่า
อันนี้ออกทั้งปีไหมดอก
ทั้งปีละครับ สลับกันออกครับ
เป็นไม้เลื้อยคือหนูต้องหา
เขาเรียกไม้อิงอาศัยครับ
ต้องมีที่ค้ำยืนเองไม่ได้จริงเราพิงกันอย่างนี้มันก็จะขึ้นไป
ใช่ มันจะขึ้นของมันเองแหละครับ
มันต้นเท่าไหร่คะเนี่ย
น้อยสุด600แล้วก็1,000นะครับ
นี่ไง
พ่อค้าแม่ค้าที่นี่เขาก็จะแนะนำได้นะครับว่าต้นไหนไม้แดดไม้ร่มน้ำมากน้ำน้อย คุณผู้ชมสามารถหาความรู้ได้เลยนะครับ ส่วนใครอยากจะได้อุปกรณ์ต่างๆ อย่างเช่นกระถางต้นไม้สีสันแปลกตา แนวสร้างสรรค์ที่นี่ก็มีเช่นกันนะครับ
น่ารักจังเลยอ่ะ ร้านนี้แบบว่าขายกระถางต้นไม้
ค่ะแล้วก็เป็นงานไอเดียค่ะ
งานเก๋ๆด้วยนะอย่างวัวเนี่ย
ค่ะ มีหลายหน้าค่ะ
มีดัดฟัน ยิ้มแฉ่ง
มี
มีหันมาเลย show off พวกนี้มันเป็นชิ้นต่อชิ้นหรือว่ามันปั้นเป็น
เป็นชิ้นต่อชิ้นค่ะ ไม่มีบล็อกคืองานปั้นมือหมดเลย
แต่ละอันก็จะไม่เหมือนกันนะนี่มี
แต่ละหน้า
ลายนี่ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นคอลเลกชันวัว แล้วก็นกฮูก
ค่ะนกฮูก
นกฮูกน่ารักมากเลย อันนี้เป็นแต่งสวนหรือว่าทำอะไร
แต่งสวนค่ะ ตัวนี้สามารถใส่หลอดไฟข้างล่างได้ แล้วก็เวลาเปิดมาก็จะ
กลางคืน
ตาใช่
สีมันก็แสงมันก็จะออก
แสงก็จะลอดตามช่อง
ข้างหลังตรงนี้มันมีช่องเอาไว้ใส่
คือด้านล่าง
นี่เลยค่ะ จากปืนเถื่อนสู่กรรไกรไทยประดิษฐ์คืออะไร
เมื่อก่อนช่างที่ทำปืนนี่จะ จังหวัดอุทัยฮะ
ค่ะ
ช่างทำปืนเถื่อนพอเขาโดนกวาดล้างเขาก็เลยทำกรรไกรขึ้นมาขาย ช่างทำปืนเนี่ยฝีมือเขาจะละเอียด
มีฝีมือ
แล้วก็ใช้เหล็กชนิดดีเอามาทำกรรไกร
อ๋อคือเขาก็จะรู้วิธีการเลือกซึ่งมันหนักมันมีน้ำหนักพอสมควรเลยนะเนี่ย
เป็นงาน handmade แต่ละอันมันจะไม่เหมือนกันทุกอัน
ขายยังไงคะ 350
อันละ 350ครับ
ที่นี่มีทั้งขายส่งขายปลีกนะครับสนนราคาก็ย่อมเยาต่อรองกันได้นะครับแต่ถ้าอยากจะได้ไม้ใหญ่ไม้ล้อมไม้มงคลปลูกปุ๊บโตปั๊บที่นี่มีเช่นกันครับ
ใครที่ชอบต้นไม้ใหญ่ปลูกลงดินอะไรที่บ้านที่นี่มีหมด
จ้า
อันนี้เป็นไม้มงคลด้วยไหมคะหรือว่า
เป็นไม้มงคลจ้ากันเก่าเนี่ยเป็นไม้มงคลถ้าสมมติว่าเราไปปลูกแล้วก็จะปัดเป่าเสนียดจัญไรออกจากบ้านอย่างเงี้ยจ้ะ
คือไม่ต้องเตรียมอะไรเลยที่บ้านคือแค่บอกว่าคุณมาซื้อเสร็จปุ๊บ
เราก็ไปส่ง
บริการส่งหมด
จ้ะ
ไปขงไปขุดไปทำสวนเตรียมอะไรให้หมดตรงนั้น
จ้ะขอแค่ชื่อบ้านเลขที่ทำให้หมดทุกอย่างจ้ะ
ไม้ใหญ่เนี่ยราคาเขามีตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักหมื่นนะครับขึ้นอยู่กับขนาดหรือว่าการหายากง่ายนั่นเองนะครับต้องบอกว่ามาที่นี่เนี่ยมีของครบเลยนะครับของแต่งบ้านก็มีเยอะนะฮะมีทั้งสไตล์เรโทรเครื่องแก้วหรือว่าวินเทจก็มีให้เลือกอยู่หลายร้านเหมือนกันแหละครับ
แต่อันนี้สำหรับคนที่ชอบแต่งบ้านสไตล์แบบว่าวินเทจนิดนึงต้นใหญ่เป็นงานมาจากที่ไหนบ้างคะเนี่ย
ส่วนใหญ่นำเข้าเรานำจากไต้หวันก็มีแล้วอินโดอะไรพวกนี้
คือจะไปแต่งสวนก็ได้หรือว่าจะแต่งในบ้านก็ได้
ได้ครับกลางแจ้งก็ได้
อย่างราคา
ก็อย่างชุดนี้ถ้าเกิดทั้งชุดกระจกโต๊ะแล้วก็เก้าอี้ก็ 17,000
แล้วงานไอเดียจำพวกงานไม้ก็มีหลากหลายรูปแบบให้เลือกนะครับทั้งตอไม้แกะสลักทั้งตู้ไม้ทั้งเก้าอี้สีสันแบบไหนคุณผู้ชมสามารถสั่งทำได้หมดเลยนะครับอยากได้ไม้แดงไม้ยางไม้สักเจ้าของร้านเขาก็สามารถเนรมิตให้คุณผู้ชมได้ดังใจเลยแหละครับ
งานที่ร้านนี้เป็นไม้สักทั้งหมด
ไม้สักทั้งหมด
คิดแบบใครเป็นคนคิดอะคะ
อ๋อลูกชาย
อันนี้ตู้อะไรคะคุณลุง
เป็นตู้อเนกประสงค์อะ
ตู้อเนกประสงค์แต่มีแบบมุ้งลวดกันแมลง
ใช่เนี่ยแยกได้พวกนี้มันจะ
เอาออกขยับได้
ใส่รองเท้าพวกอะไร ที่ปะทะได้
แต่อย่างนี้มันก็จะใส่รองเท้าได้สองชั้น
ยกเว้นกระทองก็ไอ้ธนบัตรเท่านั้นเอง
อย่าใส่ในนี้
อย่าใส่ในนี้
ไม่มีใครรู้เป็นตู้กับข้าว
เฟอร์นิเจอร์พวกนี้นะเรื่องน้ำไม่ต้องกลัว
เข้าแน่นอน
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่กันน้ำไม่ใช่นาฬิกาที่นี่นะจำหน่ายในราคาที่ถูกมากๆเลย
อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาเน็ตก็นี่เขาเขียนไม่ให้
อุ้ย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 ลุงมี
ไม่ใช่หวยไม่ใช่หวยนะ7,500
7,900 ถึง 7,500 ตู้อย่างนี้หนูมาสั่งทำได้ใช่ไหมคะ
สั่งทำได้
ให้มันไซส์ใหญ่กว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ได้จะเอายาวจะเอาลึกจะเอากว้างจะเอา
เพราะมันใส่ไม่พอ
อันนี้มวยเล็กขอจองนะคุณลุงนะตู้อเนกประสงค์จริงๆเชียวนะฮะอยากจะไปช้อปปิ้งกันแล้วจิมมี่ที่ Garden Center ครับก็จะเปิดบริการทุกวันเลยนะฮะตั้งแต่เช้าจรดเย็นว่างช่วงไหนก็ไปได้ตลอดเลยนะครับมาช่วยกันเพิ่มออกซิเจนให้กับบ้านคุณกันดีกว่านะครับ
ครบมีทุกอย่าง ค่ะที่นี่น่ารักนะคะ ข้อดีของที่นี่เลยคือช็อปบนรถได้ก็คือขับรถไปเรื่อยๆเนี่ยแหละ
จ้ะ
แล้วพอถูกใจร้านไหนปั๊บจอดเลย แล้วก็ลงไปซื้อนะคะ ได้หมดเพราะทุกร้านเนี่ยมีที่จอดรถด้านหน้าอยู่แล้ว
อืม อืม
แนะนำว่าควรจะถามแม่ค้าให้ดีก่อนด้วยเวลาที่ซื้อต้นไม้ว่าเขามีนิสัยยังไง อย่างเช่น ชอบร้อนไหมชอบแดดไหมชอบน้ำเยอะไหมเพราะว่าบางทีบางคนเนี่ยไม่รู้ซื้อไปปลูกปุ๊บต้นไม้ไม่งามโทษที่ร้านโวยวายใหญ่เลยอะไรเงี้ยไม่ได้ต้องศึกษาให้ดีก่อน
อืม อืม เราก็ต้องรู้นิสัยใจคอกันนิดนึงเหมือนเรามีผู้ชายไว้คนหนึ่งคุณผู้ชมขาจะเลี้ยงทั้งทีก็ต้องดูด้วยนะว่ากินเยอะไหมอยู่ดีหรือเปล่าขี้บ่นไหมจู้จี้หรือเปล่าอย่างนี้
พูดถึงเฟอร์บี้ป่ะ
พู ดถึงกุมารที่บ้าน วันนี้กุมารที่มาด้วยนะได้ข่าว
ที่เลี้ยง วันนี้นั่งอยู่นี่นะ
กุมารนั่งถึงนี่เลย
ถ้าที่บ้านไม่มีที่หลายเอเคอร์ก็ไม่ต้องรู้สึกว่าน้อยอกน้อยใจนะคะ
ไปอยู่กับเจ้ไปอยู่กับเจ้
ปลูก ใส่กระถางอย่างนี้ไง
อืม
อ่างกระมังถังอะไรได้ทั้งนั้นเลยต้นไม้เวลาเราปลูกนะมันจะเจริญเติบโต
อืม จ้ะ
พลูด่างอะไรอย่างเงี้ยฮะเริ่มจากน้อยๆก่อนก็ได้ถ้ารู้สึกว่ามันห่างไกลจากต้นไม้สำหรับเรานะฮะพอมันเจริญงอกงามจะทำให้จิตใจเราเนี่ยอ่อนโยนเจ๊เคยเปิดเพลงให้ฟังต้นไม้เฉา
ใช่
เจ๊เปิดเพลงอะไร
เพราะว่าเจ๊เปิดเพลงร็อกเว
ขอบคุณมากต้นไม้
เวเวต้นไม้ไม่
อันนั้นมันหนัก
ตกใจ
ชอบ
ไป
ต้นไม้ชอบโมซาร์ท
มันหนักไป ต้องเพลินเพลินเจ๊หนุ่มเหมียวเพลินเพลิน
ถ้าหากว่าไม่รู้เรื่องอะไรจริงๆก็ไปกับหมวยเล็กนะคะที่ตลาดต้นไม้การ์เด้นเซ็นเตอร์นี่แหละค่ะที่บางใหญ่เผื่อจะเจอต้นที่ชอบไง
ค่ะ
ก็ขอให้มีความสุขกับต้นไม้แล้วก็วันทุกวันในชีวิตของคุณผู้ชมนะคะ
ใช่แล้วค่ะอาทิตย์หน้าเจอกับเราได้ใหม่กับรายการตลาดสดสนามเป้าจะพาไปตลาดไหนไปจังหวัดไหนมีอะไรกินมีอะไรแนะนำที่นี่กับรายการตลาดสดสนามเป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้